อ้าวอาทิตย์อ่าอ่า เอ่อวันนี้ก็จะ อ่าบันทึกคลิปนะประวัติของคนป่วย โอ้นี่ใส่สายยางมาเลยนะเนี่ยนะ
ครับครับ
แต่กลืนอาหารไม่ได้ไง
มันเจ็บคอครับ
มันเจ็บคอนะ
ครับ
แล้วก็
มันเป็นแผลคอหน่อย
ไอ้ บ้านไอ้ชื่ออะไรจ๊ะนะชื่ออะไร
ชื่อบุญชอบชาวไปนาครับ
อะไรนะ
บุญชอบครับ
บุญชอบนามสกุลอะไรนะ
ชาวไปนา
แล้วก็
ชาวไปนา
แล้วก็อยู่ที่ตำบลอำเภอที่ไหน
อำเภอศรีประจันครับ
ฮะ
อำเภอศรีประจัน ศรีประจัน
อาศรีประจันอ๋อจังหวัด
สุพรรณ
จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ตำบลอะไรนะ
ครับ ศรีประจันครับ
เหลืออ๋อจ้ะแล้วเบอร์โทรเบอร์อะไรนะ
เปิดแล้ว
อ่าอ่าบอกกัน อ่า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เจ็ดสามหก
สี่เจ็ดสามหก แล้วก็อะไรอีก
ห้าสี่สี่
อะไรนะ
หกห้าสี่
อ่าอ่า แล้วก็ไอ อ่าอยู่ที่ศรีประจันแล้วก็หมอระบุว่าเป็นมะเร็งที่ไหน
ไป ที่ที่เขาที่
อ่าที่หลอดอาหารนะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็เป็นต่อมน้ำเหลืองด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
เออแล้วเป็นมานานยัง
ทำเรื่อง มันมาได้
ขั้นกลางจ้ะ
อ่าแล้วก็ อายุเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
ห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบเอ็ดนะเออเออมีเบาหวานไหม
ไม่มีครับ
เออเออ แล้วก็ดูทางไอ้รู้ข่าวทางสื่อนะ
ครับ
แล้วก็ใช้แสงมากี่แสงแล้วเนี่ย
สามสิบสามครับ
ฮะ
สามสามครับ สามสาม
สามสิบสามครั้ง
สามสิบสามอ่าสามสิบสามแต่ยังไม่หาย
บอกมีเชยนิดหน่อยครับ
อ่า ไม่เชื่อนิดหน่อย มันไม่นิดหน่อยเลยเห็นฉายแสงกันเป็นสามสิบสี่สิบแสงมันก็ยังมีเชื้ออยู่นั่นแหละ
ครับ
อ่ามีเชื้อเดี๋ยวมันก็ปะทุขึ้นมาใหม่นะ
ครับ
คือถ้าสมุนไพรแล้วกินเข้าไปแล้วมันก็จะหายขาดนะ
ครับ
กินไปแล้วมันก็จะปกตินะอย่างกาอายุเรายังไม่มากแล้วกินยาเก่งๆเนี่ยมันก็หายนะ เอายาไปกินไม่เกินหกหม้อละไปตรวจดูได้เลยนะทั้ง อ่ามะเร็งทั้งอะไรต่ออะไรก็มันก็จะหายขาด อ่าถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าหายแล้วเนี่ยอพอตอนหลังมาเดี๋ยวมันก็ปะทุขึ้นมาใหม่นะโรคมะเร็งเนี่ย หรือบางทีเอาที่ตับหายก็ไปที่ปอดที่ตรงนี้หายเดี๋ยวมันก็ไปที่อื่นอีก อ่ากินยาล้างซะนะทำให้มันหายขาดนะ
ครับ ครับ
ขยันกินยา ยาที่วัดหลวงพ่อเนี่ยมันเป็นยาที่ทำเพื่อช่วย
ครับ
นะอ่าทำเพื่อช่วยโรค หลักล้านรักษาแค่หลักร้อยแค่นั้นแหละนะ อ่ามีครอบครัวหรือเปล่า
มีครับ
มีเมียกี่คนอ่ะ
คนเดียวครับ
อ่า อ่า อ่าอ่าแล้วถ้าหายแล้วจะไปหาใหม่สักคนไหม อ้าวเดี๋ยวกินยาเก่งๆนะเดี๋ยวก็หายจ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ ครับ